มาแล้วจ้าสาวๆ มาเลย ไปครับผม ก็เลี้ยวกลับนะเขาจะบอกให้เลี้ยวกลับ ดูกัน โอ้ยโอ้โห โคตรไกลเลยทุกคน นี่วิ่ง200 บาทอ่ะเนี่ย200 บาทได้แค่นี้เองเหรอ วิ่งโคตรไกล มันจะคุ้มไหมเนี่ยน้ำมันก็จะหมดแล้ว สวัสดีครับมาพบกับผมเอเลวิน Shadow SD1 นะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ในเกม CPM 2 นั่นเองนะครับผมหรือ CarParking 2 นั่นเอง วันนี้ลุงจะทำการสอนหาเงินสอนฟาร์มในเกมนะครับผมสำหรับสายฟรีนะครับผมไปดูกันเลยนะครับผมว่าจะฟาร์มยังไงกันบ้างครับมีการฟาร์มหลายหลากรูปแบบนะครับผมลุงตอนนี้ก็โคตรจนนะครับเหลือเงินอยู่11 บาท <laughs> คือแบบลุงไม่อยากแบบอยากทดสอบนะครับผมว่าลุง จะเล่นแบบไม่โกงไม่อะไรเล่นแบบ ฟาร์มมือแบบไม่โกงเลยไม่อยากโกงเลยไม่อยากให้ทำเกมเสียหายนะครับลุงก็เลยอยากเล่นแบบ ใช้ฝีมือนะครับผมนี่อันนี้ก็แบบ ก็แต่งตามก็ได้นะครับผมนี่คือบางอะไรนะบังแดดนะทุกคน นี่ลุงก็แต่งเมื่อวานนี้นะครับผมหาเงินนะไปวิ่งหาเงินมาทำนะครับผมบังแดดทากาตะนะ นี่ สวยปะล่ะนะครับผมบังแดดซิ่งนะครับผมทำตามกันได้นะครับผมไม่ห่วง นะฮะอ่ะโอเคครับผมไปทำการหาเงินกันเลยนะครับผมไม่รู้จะหายังไงนะมันมีหลายรูปแบบนะครับผมนี่ รูปแบบแรกนะครับผมก็คือการเก็บเลเวลนะ <laughs> ลุงก็เล่นไปหลายด่านแล้วเนี่ย14 ด่านเห็นไหมแต่มันเล่นซ้ำไม่ได้ไงถ้ามันเล่นซ้ำวนได้แบบอย่าง เหมือน CarParking ภาคแรกเงี้ยเล่นอันแรกเงี้ยอย่างเงี้ยอันเนี้ยอันแรกเงี้ย มันก็จะแบบว่า หาเงินซ้ำได้นะทุกคนนะเนี่ยอย่างเงี้ย ดูนะลุงจะ เนี่ยวิ่งเข้าเงี้ย มันเนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้ทุกคนเนี่ย มันเล่นได้ประมาณ 3-4 ตามันก็จะไม่สามารถ เล่นได้แล้วหาเงินได้แล้วอ่ะโอเคทุกคนเราไปเล่นด่านอื่นดีกว่า ดังเนี้ยด่านนี้มันก็เล่นยากนะทุกคนบางด่านมันก็ใช้เวลานานนะ อ่ะไปดูด่านอื่นนะครับผมมันมีหลายซีซั่นเลยนะทุกคนนะเข้าไปที่เลเวลนะ นี่ทุกคนเนี่ยซีซั่น2ก็มีนะซีซั่น2นี่คืออะไรไม่รู้เนี่ย ซีซั่น3มีหลายซีซั่นนะ นี่ซีซั่น1เยอะอยู่เหมือนกันเนี่ยอันนี้ยังไม่ปลดล็อก นะอันนี้เล่นไปแต่อันนะเดี๋ยวลงจะเล่นอันนี้แล้วกันนะอันที่ยังไม่เล่นนะนี่ repark ก็คือจอดรถนั่นแหละนะครับผมเข้าไปเลย ไปดูนะผมกดสตาร์ทเลย ให้เรามาจอดตรงนี้น่าจะถอยจอดนะทุกคนนะดูรูปแบบ จากอันนี้แล้ว ให้เราถอยจอดนะทุกคน เดี๋ยวนะ วิ่งออกไปใช่ไหม รถก็อืดมากเลย รถโคตรอืด รถอืดจัดเลยนะทุกคน เดี๋ยวลุงว่าคิดว่าเสียงมันดังนะขอปรับเสียงแป๊บนึง วิ่งไปตามทางนะทุกคนนะ อันเนี้ยเขาให้เลี้ยวใช่ไหม โอ้ยโคตรยากอ่ะคนเบรกแล้วเบรกไม่ค่อยอยู่ด้วยนะ เบรกยากด้วย ยากมาก ถอยก่อน แล้วรถคันนี้ขับยากด้วย นี่เขาให้เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย อ๋อนี่ไงให้ถอยจอดทุกคนเห็นช่องเหลืองไหมนี่ถอยจอด คือมันใช้เวลาหน่อยหนึ่งกว่าจะได้ตังค์ หันหลังดูดิ มันไม่คล่องอ่ะทุกคนมัน เหมือนกับว่ามัน เกมมันอันนี้ด้วย เกมมันหันไม่คล่องเหมือนภาคแรกไง เราจะหันดูข้างหลังเนี่ย นี่อันเนี้ยจอดละ ขึ้นคำว่า stop stop ก่อน เนี่ยคำว่า stop อยู่ไหน parking setting ไหนอะไม่ได้อะ เอ้ย มันบอกว่าจอดไม่ตรงเว้ย เนี่ย ให้เซตใหม่อ่ะ โหจอดไม่ตรงเส้นเหลืองนี่ไม่ได้เลยนะนี่ไงได้ละ stop here เนี่ยทุกคน ดูดิ ใช้เวลาตั้งเยอะใช้ได้เงินไป450 บาท โอ้โหจะบ้าตาย next level ดีกว่า ไปดูด่านต่อไปอันนี้น่าจะลากรถขึ้นมาจอดอยู่ข้างกัน อันนี้น่าจะง่ายหน่อยไม่ต้องมานั่งถอย ไปครับผม บางด่านยากก็ไม่ต้องเล่นนะทุกคนด่านไหนง่ายก็เล่นได้ อันนี้น่าจะยากอยู่อู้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 ตกเขาตกเขา ลงไปลงไปนี่ไม่ยากเท่าไหร่นะ อันนี้ลงไป อันนี้สามารถเล่นได้หลายรอบนะทุกคนนี่ แล้วปุ่มมันอยู่สูงไงปุ่มเลี้ยวแต่ก่อนเราจะติดการเลี้ยวที่ต่ำใช่ไหม ชนก็ไม่ได้นะเนี่ยชนก็ ปึ๊บเลย move forward มันบอกให้ไปข้างหน้าอีก นี่อ่ะได้เงิน 2,300 ทุกคนประมาณนี้ สามารถเล่นซ้ำได้ทุกคนเนี่ยเล่นซ้ำกด replay แต่ว่าเล่นซ้ำได้ประมาณ ไม่กี่ตานะ เล่นซ้ำได้ไม่กี่ตา ประมาณ 3-4 ตาประมาณนี้ มันก็จะไม่ให้เล่นซ้ำแล้วมันก็จะเล่นซ้ำแล้วก็ไม่ได้เงิน ประมาณนี้ เล่นอีกรอบนึง เดี๋ยวเราจะไปทำอย่างอื่นดีกว่า เขาก็ยังใช้โมเดล เดิมอยู่นะโมเดลเดิมของเกม แต่ว่าภาพสวยขึ้น ได้เงินอีกแล้วเห็นไหมโอเคก็เรียบร้อยประมาณนี้ลองเล่นดูนะครับผมการหาเงินแบบแรกที่ลุงใช้อยู่นะ ก็ได้เงินประมาณ 4,000 5,000 นะ ก็หาเงินประทังชีวิตไปก่อนนะครับผม ไปดูการหาเงินอีกรูปแบบนะครับผม ลุงจะใช้รถคันสีน้ำเงินนะมันจะมีการหารถอีกแบบหนึ่งเป็นหารถแบบบั๊กนะ การหารถแบบบั๊กนะ ก็คือ ยังไงเดี๋ยวออกจากรถก่อน ก็คือการหารถแบบบั๊กนะครับผม ชื่นชมกับไอตัว ไอ้นี่นะ ไอ้ บังแดดซิ่งนะลุงจะใช้คันนี้นะครับผมเข้าไปก่อน นะมันจะมีอีกแบบหนึ่งคือการหารถแบบบั๊กนะเดี๋ยวลุงจะเข้าไปนะครับผม เดี๋ยว เข้าเกมเลย เข้าได้ไหมเข้าไปนะผมเข้าเกม แบบเนี้ยลุงไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยก็เป็นแข่งนะอันนี้ก็จะเป็นออฟไลน์ลุงคิดว่าน่าจะเป็น ต้องเล่นออนไลน์นะเพราะมันจะมีไอ้เงิน S อะเงิน S ที่เป็นเขียวๆขึ้นใน map drop ให้เราไปวิ่งหานะตัวนั้นนะ โอเคเข้าเกมแล้วครับผม เข้ามาในเกมแล้ว การหาเงินอีกอย่างหนึ่งนะครับผมให้เราเก็บเงินให้ได้200,000นะทุกคนนะนี่อันนี้ เนี่ยอันนี้มันจะมีเงินไอ้ ร้านแมคโดนัลด์แหละพูดง่ายๆเหมือนในภาคแรกเลยนะทุกคน คือลุงยังไม่แนะนำให้แต่งรถเยอะนะแต่ถ้าแต่งก็คือแต่งเครื่อง EK ก่อน พอแต่งเครื่องแบบพอแรงพอประมาณพอเราวิ่งได้วิ่งเล่นได้ก็สามารถเก็บเงินให้ได้200,000นะ เบรกไม่อยากจะอยู่เลย เบรกไม่ได้ทำนะ เกมภาคนี้ถ้าเบรกไม่ทำนี่ไม่ดีนะเนี่ยเก็บเงินให้ได้200,000แล้วก็มาซื้อแมคโดนัลล์นะทุกคน ซื้อดันโดนัทนะ มันก็จะแบบเป็นการปั๊มเงินในตัวของเราไปในตัว ดูใน map นะทุกคนถ้ามีตัว S ขึ้นก็คือ ตรงนั้นจะเป็นเงิน drop นะตรงนั้นนะสามารถทำ bug ได้นะทุกคนนะ เงิน S อะ เราต้องหามันบางทีมันขึ้นไปทั่วไง เป็นรูปตัว S นะ อันนี้เป็นรูปตัว S ขึ้น S เขียวๆหาให้เจอนะ ถ้ายังไม่เจอหรือยังไม่เห็น มันน่าจะยังไม่ drop หรือยังไม่เกิดอะไรเงี้ยเงินมันยังไม่เกิด เราก็ ทำอย่างอื่นไปก่อน อันนี้ลุงก็แบบหาอยู่ เงินเขียวไม่รู้ว่าถ้ามีคนเก็บแล้วมันจะหายหรือเปล่านะ เงิน S เขียวนะ เนี่ยแล้วด่านไอสนามแข่งมันทำใหม่นะทุกคนนะดูดิ ยังไม่มีใครไปเล่นเลยใช่ไหม มันทำใหม่นะทุกคนนะเนี่ยสนามเนี่ยเดี๋ยวเราไปเล่นกัน คนเข้ามา สวัสดี สวัสดีครับ มาทุกคนเราไปหาเงินอีกแบบหนึ่งทุกคนก็คือ หาเงินแบบ จากรถที่วิ่งไปวิ่งมานะทุกคนนะ ลุงจะเน้นตรงนี้เดี๋ยวนะผมต้องเล่นคนเดียวนี่หว่าลืมลุงลืมไป ต้องเล่นคนเดียวทุกคนเดี๋ยวออกไปก่อนนะ ออกไปข้างนอกดีกว่า โอเคมาเราไปเล่นแบบคนเดียวนะทุกคนซิงเกิลอันนี้ อันที่3ไปเลย ถ้าเราเจอเงิน S เขียวให้เราทำการเปลี่ยนรถแล้วก็ไปหาเก็บมันนะ มันจะบั๊กนะทุกคนนะนี่อันนี้คือรถที่อยู่ใน map นะ เราให้เน้นเปิด NPC ให้สุดเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวลุงจะไปที่ตรงนั้นก่อน ตรงด่านเก็บเงินก่อนเดี๋ยวหาเงินเขียวก่อนถ้ามีก็จะได้ วิ่งไปถ้าไม่มีก็ รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่ นะอันนี้รถติดไฟแดง คือเกมแม่งทำดีมากรถติดไฟแดงด้วยอ่ะ เราไปที่ไอ้ด่านเก็บเงินตรงนู้นนะทุกคนนะด่านเก็บเงินตรงนี้ก็มีแต่ลุงไม่ใช้เพราะว่าอะไร เหมือนกับว่าตรงนี้รถมันน้อยนะทุกคนนะลุงว่าด่านเก็บเงินนู้นอะรถมันเยอะกว่าแล้วตรงนี้รถมันผ่านช้า กว่าจะแบบติดไฟแดงกว่าจะผ่านเมืองนะ ลุงว่าลงไปด่านเก็บเงินนู้นดีกว่า โอ้เราวิ่งผิดเลนวิ่งผิดเลนวิ่งผิดเลน เดี๋ยวไปเลนนู้นดีกว่า ไปเลย มันก็แรงอยู่นะคันนี้นะไอกระป๋องอะ แต่ อีเค ตอนนี้ลุงเริ่มแรงแล้ววิ่งได้400กว่าแล้ว400นี่ก็ถือว่าแรงแล้วนะ ขับรถคนนักเลงนะเฉียว โอ้รถเยอะจัง นี่ขนาดเปิดยังไม่สุดนะทุกคนนะรถเยอะมาก เดี๋ยวเราไปหาเก็บ ด่านโอ้ยโอ้ยมันเบียดอะโอ้โห โอ้ โอ้เบียดเบียดอ่ะมา ที่ด่านตรงนี้ทุกคนนะ เราจะไปหาแบบหาเงินกัน จากการเป็นเด็กเก็บเงิน ไอ้ด่านเฮ้ยเจอเงินนี่ทุกคน อันนี้ไม่ใช่เงินเขียวใช่ไหมไม่ใช่เงิน S ใช่ไหม ถ้าเงิน S มันจะขึ้นบนแมปนะเป็นรูปตัว S สีเขียวอันนี้เป็นเงินดรอปทั่วไปนะ แต่ถ้าเจอเงิน S น่ะลุงแนะนำนะทุกคนให้ไปจอดข้างๆนะ ไปเปลี่ยนรถมาด้วยนะเนี่ยสมมติมันเป็นสูตรเขาลุงเห็นเขาทำอยู่ไปจอดข้างๆตรงนี้ฝั่งที่เราลงอ่ะ นี่นะทุกคน จอดรถข้างๆตรงนี้ แล้วก็กดลงหรือบางทีก็ไม่ต้องกดลงก็ได้นะแค่เหยียบมันก็แบบ เก็บเงินได้รัวๆเหมือนกับว่ามันบั๊กนะทุกคนแต่ว่าต้องเปลี่ยนรถก่อนนะ ลุงแนะนำเปลี่ยนรถก่อนแต่อันนี้ไม่ใช่เงินเขียวนะ เงินเขียวจะเป็นกล่องไอ้เหมือนโน้ตบุ๊กใหญ่ๆอ่ะ แล้วก็สามารถทำบั๊กได้ทุกคนบั๊กเก็บเรื่อยๆเก็บเรื่อยๆเก็บได้เรื่อยๆเก็บได้แบบไม่มีหมดอ่ะ เนี่ยแล้วเขากดลงรถ แล้วก็กดขึ้นรถอย่างเงี้ย มันก็จะเก็บได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่เนี้ยอันเนี้ยไอ้กล่องเนี้ยทำไม่ได้ต้องเป็นกล่อง S นะ คือกล่องเงินใหญ่อะที่มัน drop ทีละ30,000 30,000อะทีละเป็นหมื่น เก็บได้ทีเป็นหมื่นเก็บเป็นหมื่นอะอันนั้นอะคือ นั่นแหละ ทำได้นะทุกคนนะลุงยังหาวิธีทำอยู่เลย นะครับผม อย่างเงี้ยด่านรถมันเยอะมากทุกคนเห็นไหม ทั้งสองฝั่งเลยทุกคน แล้วก็โอ้รถไล่ตูดรถไล่ตูด โอ้โหดูมันแรงดูมันแรงโอ้โห GTR ป่ะเนี่ย มาเราไอ้จอดนอกด่านตรงนี้ เราจะเก็บเงิน ไอ้ ทำไมทะลุเข้าไปกัน มาทุกคนมา มา เรามาอยู่ด่าน ตัวนี้เฮ้ยมีตำรวจด้วยเหรอโอ้ very good นี่ทุกคนเราเข้ามาทำงานแล้วได้ทีละ5 บาท <laughs> โคตรน้อยทุกคนจริงๆมันมีด่านหนึ่งนะที่มันได้เยอะกว่านี้ ลุงยังหาไม่เจอนะเดี๋ยวรอบหน้าค่อยหากันใหม่ อันนี้ได้ทีละ5 บาทนะทุกคนแล้วก็แนะนำให้เปิดรถให้สุดเลยนะตรงนี้นะ เปิดให้สุดไปเลยเนี่ยตรงนี้รถมันก็จะเยอะ ทีนี้รถเยอะแล้วก็เข้าเรื่อยๆทีละ5 บาทก็จริงแต่แบบ เหมือนเราปั๊มเงินน่ะทุกคนแล้วเราก็ กินข้าวกินปลาทิ้งไว้ตรงเนี้ยทีละ5 บาท แต่5 บาทมันน้อยไปว่ะลุงว่ามันสัก50อะ เดี๋ยวรอบหน้าลุงหาใหม่นะทุกคน เอาแบบรอบละ50 50นะ อันนี้ก็ได้ทีละ5 บาท โอ้น้อยเกิน อ่ะโอเคทุกคนก็ประมาณนี้เนี่ย5 บาทถ้ามันทีละ50อะโอเคมันเยอะอยู่10 คันก็ได้500ใช่ไหม100 คันก็ได้5,000โอ้น้อยเกิน แต่ว่ามันไม่ต้องทำอะไรไงเราสามารถปล่อยไว้ทั้งวัน ทีละ5 บาท5 บาท <laughs> เนี่ยรถมันก็เยอะอยู่นะเนี่ยเห็นไหม ถ้าทีละ50เนี่ยโหชิวเลย ทำไมไม่ทีละ100เนาะ อ่ะโอเคทุกคนก็ประมาณนี้ก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับผมสำหรับการหาเงินแบบ สายฟรีนะการฟาร์มแบบสายฟรีนะ <laughs> เดี๋ยวลุงจะหาด่านใหม่ก่อนมันมีด่านหนึ่งที่ได้ทีละ50นะ น่าจะเป็นด่านไอ้โทเวหรือเปล่านอกเมือง ได้ทีละ50 50นะครับผม อีกอย่างหนึ่งครับผมลืมไปนะครับผมมันก็จะมีการหาเงินอีกแบบหนึ่ง ก็คือการหาเงินแบบ ใช้โทรศัพท์นะทุกคนนะกดเข้าไปในโทรศัพท์นะครับผม นี่มันก็จะมีแท็กซี่นะทุกคนนะแท็กซี่แล้วก็ Delivery นะครับผมแล้วก็มีรถบรรทุกขนของนะอันนี้ลุงก็ น่าจะยังไม่มีรถบรรทุกนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะทำแท็กซี่กับขนของก่อนนะทุกคนนะลุงแนะนำมาเล่นที่ด่านทะเลทรายนะทุกคนนะคิดว่ามันน่าจะง่ายกว่าเพราะว่ามันโล่งนะทุกคนนะการวิ่งการอะไรเงี้ยส่งน่าจะง่ายกว่าไอ้ด่านในเมืองนะทุกคนนะ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวมาทำกันเลยนะแท็กซี่นะครับผม กดเข้าไปแล้วก็มาดูนะครับผมอันไหนที่มันได้เงินเยอะสุดแล้วก็เวลาเนี่ยมันก็เห็นไหม สมมติเนี่ยอันแรกเนี่ย time เนี่ยเห็นไหม อันสีน้ำเงิน นั่นคือใช้เวลาในการวิ่งเนี่ย3 นาทีนะแต่ได้เงิน200นะทุกคนนะ ลุงแนะนำว่า ให้เอาที่เวลาน้อยที่สุดแต่ดีที่สุดนะทุกคนนะเนี่ยใช้เวลาแค่พวก2 นาทีอย่างเงี้ย หรือเนี่ยไอเนี่ยพวก2 นาทีเห็นไหม300 กว่าโล303 กิโลเองเห็นไหม ได้เงินเท่าไหร่200นะ แต่พวก6 กิโลอะไรเงี้ย18 กิโล อย่าไปเอานะครับผมเงินน้อยมากนะ เราเอานี้นะทุกคนนะ สุดท้ายเลย นี่ ถ้ามันวิ่งง่ายด้วยทุกคนเดี๋ยวดูนะต้องไปรับคนก่อน นี่โอ้โหใกล้ๆเอง ออกไปทางนี้นะ ไปเลยครับผม เราเป็นแท็กซี่แล้ว EK แท็กซี่ <laughs> ไปครับผม นี่อันนี้เลี้ยวออกนี้ใช่ไหม ตรงไหนวะ ตรงนี้ทางซ้ายใช่ไหม ไปครับผมนี่อันนี้ลุงแต่งเครื่องนี้มาแล้วนะ นิดนึงนิดนึงนะทุกคนนะ นี่แนะนำนะทุกคนถ้าจะใครจะทำแท็กซี่นะให้แต่งเครื่องมาสักหน่อยหนึ่ง มันจะได้รวดเร็วทันใจ นะถ้าไม่งั้น กว่าจะวิ่งถึงนะตายก่อนนะผมได้ทีละ200ก็แบบ ก็ไม่อยากจะทำนะน้อยเกิน นะครับเราทำให้ดูสักงานหนึ่งลุงไม่แนะนำให้ทำแท็กซี่นะ เพราะมันเหนื่อยเกินนะทุกคนมันถูกราคามันถูกมาก200ลุงแนะนำให้มาทำแบบ พวกเล่นผ่านด่านดีกว่านะ ทำ quest ทำอะไรเอาซ้าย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  มาจ้าสาวๆ มาเลยไปครับผม แล้วก็เลี้ยวกลับนะเขาจะบอกให้เลี้ยวกลับ เร็วกว่านี้ นี่โอ้โห โอ้โห โคตรไกลเลยทุกคน นี่วิ่ง200 บาทแต่เนี่ย200 บาทได้แค่นี้เหรอ วิ่งโคตรไกล มันจะคุ้มไหมเนี่ยน้ำมันก็จะหมดแล้ว น้ำมันเยอะอยู่นี่หว่า ไปครับผม ลุงไม่ได้เปิดกราฟิกสูงสุดนะเพราะว่าบางทีแบบมันจะกระตุกนะ เพราะกราฟิกแบบนี้เครื่องมันไหวอยู่ มีรถไฟก็ยังคันเดิมนี่หว่า ไปครับผมโอ้โห ลูกค้าทำหน้าเบี้ยวตรงนี้นี่วิ่งผ่านได้ความเร็ว100นะได้ตังค์5,000ทุกคน โอ้โหดีกว่าเยอะดีกว่ามานั่งทำแท็กซี่แล้วใครจะทำอ่ะ ทำไมเกมเขาไม่คิดอ่ะว่าแบบ ทำแท็กซี่ได้แค่นี้ใครจะทำใครจะมานั่งทำนะ ดูดิโคตรไกล แล้วแบบมีเวลาจำกัดด้วย เหมือนแบบทำแล้วไม่ได้อะไร200ได้ความสนุกอย่างเดียว ได้200 บาทใครจะทำวะ อุ๊ย มา รีบไปเวลาจะหมดแล้วทุกคน แล้วรถอย่างอืด อีเคลุงวิ่งได้แค่200ตอนนี้ยังจูนไม่เต็มที่นะยังไม่มีเก็บตังค์ซื้อเครื่องอยู่ โอ้เร็ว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 โอ้ยชน กระจกแตกด้วย เร็วเข้าเร็วเข้าลูกค้าต้องการ ไหนวะ ถึงยัง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ได้150 105 บาทจะบ้าตาย ไปดีกว่าทุกคน ลุงแนะนำเลยนะ เก็บตังค์ให้ได้สองคือเราแต่ง EK เสร็จนะครับผมอย่าเพิ่งไปซื้อรถคันอื่นนะ เล่น EK ยาวไปก่อน แล้วก็เก็บตังค์นะครับผมให้มันได้แบบ สัก200,000แล้วไปซื้อไอ้โดนัทนะ เนี่ยไอ้กล่องเนี่ย จริงๆมันทำบั๊กได้นะทุกคน แต่มันต้องเป็นกล่องอีกแบบหนึ่งกล่องที่เป็นไอ้ โน้ตบุ๊กอะมันจะทำบั๊กได้ทุกคน ทุกคนไปดูอีกแบบหนึ่งนะทุกคนนะ ใช้การ Delivery นะ Delivery ไม่ได้เหรอยังไม่หว่ายังไม่เปิดทุกคน โอเคอันนี้ก็ยังไม่ได้ ยังไม่เปิดให้เล่น ก็ประมาณนี้ทุกคน เนี่ย สำหรับการหาเงินนะก็มีประมาณนี้ นะลุงแนะนำให้ไปเล่นแบบผ่านด่านดีกว่านะน่าจะหาเงินได้ไวกว่า นะครับทุกคน ตอนนี้ก็มีเงินอยู่ 30,000 กว่าแล้วเมื่อวานไปฟาร์มมานะ อ่ะโอเคทุกคนหูดูกระจกแตก แม่งชนเมื่อกี้กระจกแตกเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับการหาเงินแบบ สายฟรีนะทุกคนนะก็ไม่ใช้แบบโปรแกรมอะไรเลยเล่นแบบใช้ความสามารถนะ โอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสำหรับการ ฟาร์มเงินแบบ สายฟรีนะทุกคนนะแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ